คืออย่างนี้ เนื้อหาที่มันจะออกเนี่ยนะครับ มันก็ออกไม่ได้ยากใช่ไหม นะทีนี้เรามาดูเนื้อหาฟิสิกส์2นะครับฟิสิกส์2ทีนี้ไอ้เวลาคุณฝึกปือโจทย์เนี่ยนะครับ คุณก็ได้ฝึกเนื้อหาที่ เก๋าแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงสนามรบแล้ว นะครับไอ้ที่ม.ปลายอ่ะโจทย์ไม่มีแคลนะครับ เป็นโจทย์ที่ตีกลธรรมดา นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีแคลมันจะดูยากขึ้น ครับมาดูกันนะฮะ <coughs> เอาโจทย์อย่างนี้ดีกว่านะครับ โจทย์นี้เก๋าดี อย่างนี้ โจทย์ถามจงหาสนามที่จุด P ครับ จงหา สนามไฟฟ้า ครับทีนี้การที่จะเป็นโจทย์สมบูรณ์ได้เนี่ยนะครับ โจทย์จะต้องกำหนดตัวแลมด้ามาด้วย นะครับซึ่งแลมด้าคือความหนาแน่นเชิงความยาวครับก็เกิดจากเอาประจุเนี่ยส่วนด้วยของความยาว L นะครับแต่ทีนี้เนี่ย <coughs> ประจุส่วนด้วยความยาว L เนี่ยไม่ได้นะ การที่เราพิจารณาทั้งดุ้นเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำว่า L เนี่ยคือไอเนี้ยคือประจุทั้งหมดเนี่ยใส่ซิกมารวมกัน L ถูกนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเพ่งเล็งแค่จุดพิกัดเดียวเนี่ยเราจะใส่ L ไม่ได้ เราจะใส่ dl แต่ทีนี้ dl ไม่ได้หรอกครับ เพราะ L เราเซตทั้งใหญ่แล้ว คุณจะไป dl ไม่ได้ นะ ทีนี้ถ้าเกิด นะแค่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ชื่อ dx นะ x ครับและจุดพิกัดเนี้ยเราดูแค่เล็กๆเนี่ยมัน dq ด้วย นะระยะห่างตัวเนี้ย x หาออกมาครับหาออกมาใช้เวลาประมาณ โจทย์ข้อนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสัก <coughs> ถ้าทำไม่เป็นก็10 นาที10 นาที นะครับมา <coughs> คือข้อสอบเนี่ยตามจริงแล้วมันออกได้แค่นี้แหละ นะครับ คลิปจะพยายามบาร์มือลงนะ <coughs> นะบางคนเนี่ย ต้องเก่าแล้วข้อนี้ คือคุณต้องเข้าใจนะถ้าเกิดเป็นแท่งลักษณะแบบนี้นะครับประจุต้องอยู่ผิวนะ ประจุบวกนะแต่ข้อนี้ตามจริงโจทย์มันจะมีกำหนดให้ประจุสนธิมาด้วยคือตัว Q นะครับทีนี้ไอ้นี้พวกคุณต้องทำได้ผมไม่เขียนเป็นโจทย์นะมันยาว <coughs> นะ ตัวนี้มันไม่ชัดว่ะมันมี dx ด้วยนะฮะ x มาดูวิธีทำครับมาดูวิธีทำ วิธีทำแบบนี้คุณดูนะ คุณดูดีๆนะ สูตรสนามคุณท่องกันได้ E เท่ากับอะไรนะ K Q R กำลังสองถูกป่ะ ไอ้ข้อนี้มันยังไม่ค่อยยากถ้าเก่ากว่านี้ต้องเป็นรูปวงแหวน มันจะยากตรง R ถูกป่ะก็เรื่องการแตกแรงปึ๊บปั๊บไป นะครับซึ่งการแตกแรงมันก็การแตกสนามพวกนี้ก็ต้องเก่าที่หนึ่งแล้ว นะครับ <coughs> นะ สูตรนี้คุณท่องได้นะครับแต่ทีนี้คุณดูมันเป็น D อย่างนี้ถูกป่ะ นะถ้าเกิดคุณทำโจทย์พวกนี้เยอะๆคุณจะมีมุมมองหนึ่ง นะถ้าเกิดคุณทำโจทย์พวกนี้บ่อยๆนะคุณจะมีอีกมุมมองหนึ่ง บางคนถามว่าพี่มุมมองอะไรวะ มุมมองไม่เหมือนกัน อย่าปก เอาดูนะ <coughs> DE ถูกป่ะคุณดูนะนี่คือ solution ดูนะ DE ถูกป่ะ K คือพูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณ D K Q Q เนี่ยคุณดูนะ K คุณดูนะตัวนี้ถูกป่ะดูนะ มันจะต้องมีถ้ามี D ฝั่งนี้ต้องมี diff เทียบอีกฝั่งหนึ่ง คือประจุไง เพราะว่าเราเซตประจุเป็นประจุเล็กๆจุดเล็กๆคือ D Q ส่วนด้วยกันกับ นะครับส่วนด้วยกันกับเราต้องเอาระยะห่างที่เราเซตเป็นประจุเนี่ยนะครับห่างจากสนามเท่าไหร่คือ x เนี่ยคือเราเซตเป็น x เราไม่ได้เซตเอาโจทย์มันให้อย่างนี้ ถูกป่ะแต่สูตรสนามจะต้องมียกกำลังสองด้วยเขาเรียกว่า square ถูกป่ะทีนี้โจทย์ไม่ให้ติด Q ครับคุณก็มาดูตัวนี้นะฮะดูตัวนี้ดีๆนะ ใส่ตัวนี้ นะ ถ้าเราย้ายขึ้นก็จะได้ว่า lambda L Q ถูกป่ะถ้าเรามี diff เทียบฝั่งนี้ตัวนี้ต้องมี diff ตัวหนึ่ง ถ้าเรา diff ประจุเราจะใช้ L ไม่ได้เพราะเราคิดแค่ซอยนี้ตัวนี้ต้องเป็น dx ตัวนี้คือ dx ตัวนี้คือ x อย่าสับสนตัวนี้ไม่ใช่ L ละครับเพราะว่าเราคิดแค่ตัว ถ้าคิดทั้งประจุทั้งดุ้นเนี่ย Q lambda L ไม่มีใครว่าแต่ทีนี้เราโฟกัสแค่ตรงนี้ครับมันต้องแค่ติ่งนี้คือ d อะไร dx ลบ L ออกเอา dx ยัดเข้าไป จบคุณก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ใส่ตรงนี้เข้าไป ถูกปะ คุณจะได้ว่า de K แล้วก็ dq ก็ใส่ lambda x ส่วน x กำลังสอง นะครับคุณอย่าลืมนะโจทย์ถามหาสนามคุณหาขนาดเสร็จคุณต้องระบุทิศทางด้วยครับถ้าโจทย์ถามว่าจงหาขนาดของสนามเนี่ยคุณตอบแฟร์ๆเลยครับไม่ต้องระบุเวกเตอร์ถูกไหม แต่ถ้าจงหาสนามมันต้องระบุเพราะสนามเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับสนามไฟฟ้า <coughs> ทีนี้นะฮะจะให้ dE ออกอยากให้อนุพันธ์ออกเนี่ยต้องทำการ integrate ใช่ไหม integrate ตั้งแต่0ถึง e นะสนามตั้งแต่0บางคนถามพี่สนามตั้งแต่0คืออะไรครับคือระยะมากๆถูกป่ะเพราะว่า KQ ส่วน R กำลังสองถ้าระยะมากอนันต์เนี่ยค่ามันจะต่อตรงไปเหลือ0นะครับ จน <coughs> ถึง e นะครับฝั่งนี้ก็ต้อง integrate นะเพื่อจะให้นี้หายนะ บางคนพี่ integrate ไหนถึงไหนคุณดูนะคุณดูนี่ ถ้าเราโฟกัสที่ปลายเราจะ integrate ประจุไงสนามตั้งแต่ข้างตรงนี้คุณดูนะ integrate ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ครับ ถ้า integrate ถึงนี้เราดูระดับตัวนี้มันห่างจากตัวนี้เท่าไหร่คือปลายตัวนี้คืออะไร d จนถึงตัวนี้ก็คือจุดสิ้นสุดคืออะไรครับ d บวก l integrate ตั้งแต่ d จนถึงอะไรครับ d บวก l ตัวสือส้นตีนนะ <coughs> นะครับ ตั้งแต่ d จนถึง d บวก l นะครับทีนี้คุณก็สามารถจับข้างที่อะไรออกก็ได้ไอ้ตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยข้างที่ตัวนี้คือข้างที่คูลอมมันง่ายพี่งงเลยนะฮะ ผมขออนุญาตก็ฝั่งนี้ครับ ทีนี้รูปหมดประโยชน์แล้วครับเราก็ลบออก นะ นะเราก็มาใช้ความรู้ทางแคลคูลัสนี่ก็ e ใช่ไหม e ไอ้ตัวนั้นก็จาก k lambda integrate ตั้งแต่ d จนถึงอะไรวะ d บวก l ถูกปะ แล้วก็ dx 2 ทีนี้ในการ integrate แบบนั้น dx ส่วน x คุณ dx กำลังสองคุณจะลงไปใช้ ln นะ ถ้า ln เนี่ยต้องไป integrate dx ส่วน x เฉยๆต้องใช้ ln fx ได้ครับ ทีนี้ไอ้ระยะมันเป็นบวก คุณไม่ต้องใส่ absolute ก็ได้ แต่ทีนี้มันเป็น x กำลังสองไขว้ขึ้นไปใช่ไหม ก็ได้ k lambda integrate d l ก็จะเป็น x กำลังลบ2 dx อ่ะใช้ความรู้นะบวกหนึ่งหารได้ทั้งหมดได้บวกกันนะก็จะได้ k lambda นะครับ <coughs> นะครับก็จะได้ต่อตรงนี้นะ k x กำลังลบสองบวกหนึ่ง ถูกปะซึ่งเป็นการ integrate แบบจำกัดขอบเขตเราจะไม่บวกค่าคงที่เข้าไป ตั้งแต่อะไรครับ d จนถึงอะไร d บวก l ทีนี้ x กำลังลบ2บวก1เนี่ยลบ2บวก1มันได้ลบ1ถูกป่ะไอ้เจก็ได้ลบ1ก็ได้ลบ k 1ส่วน x เพื่อให้มันหาย ตั้งแต่อะไรครับ d จนถึงอะไร l แทนค่านะฮะก็จะได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกตรงนี้เลยแล้วกัน ดูนะ แทนเข้าไปใช่ไหมก็เอาปลายทางลบแทนก่อนนะครับ ปลายทางแทนก็ได้ k อย่าลืมลบนะฮะ ปลายทางแทนเข้าไปก็จะเป็น1ส่วนอะไรครับ d บวก l ลบ1ส่วน d ซึ่งมีลบตัวนี้ด้วยอย่าลืมนะเดี๋ยวผมเขียนชัดๆก่อนนะ ทีนี้ก็หาคอรนอเอาตัวนี้ขึ้นไปด้านนี้ขึ้นไปด้านนี้แล้วด้านล่างคูณกันก็จะลบ k ก็จะได้ว่า d ถูกปะส่วนได้ดังกล่าว นี่ นะทีนี้คุณจะเห็นความสวยงามก็คือว่า d จะตัด d ถูกปะ d จะตัด d นะครับ d จะตัด d นะครับ ทีนี้พอ d ตัด d เนี่ยนะครับ d ตัด d คุณสังเกตนะ ก็จะเป็นลบ L ลบเจอลบกลายเป็นอะไรบวก d ถูกปะ จบ ก็ตอบแค่นี้นะ แต่ถ้าคุณจะแตกอันนี้ก็มีปัญหานะก็แตกเอา1ส่วน4พายเอปซิลอน0ก็จบ ครับนะถ้าคุณอยากจะแตกก็ได้นะ ลองดู อันนี้คือตอนตอบเป็นขนาดนะ แต่เขาต้องเราระบุทิศด้วยคุณดูนะ ลบได้ โอเคแตก1ส่วน4พายเนาะ0แค่นี้เอง นี่คือคำตอบ ถูกปะนี่คือคำตอบนะครับนี่คือ ขนาด ทีนี้คุณสังเกตนะรูปเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถูกปะที่ผมวาดกระบอกด้านนี้เส้นลวดนะมันก็จะมีสนาม DE ทิศนี้ นะครับซึ่งถ้า DE ทิศนี้เราสามารถทำนายว่า ถ้าคุณวาดกราฟนะแกน y แกน x แกน i เนี่ยจะเป็น unit vector j นะถ้าเป็นแกน y แกน i จะเป็น unit vector i นะถ้าเกิดสนามอาทิตย์นี้นะครับมันฉีกแกน i เนี่ยทางนี้คือเรียก x เป็นบวก ทางนี้คือ x เป็นลบ ทีนี้ถ้า x เป็นลบเนี่ยนะครับมันก็คือลบ i ถูกป่ะเดี๋ยวนี้สนามมันทิศด้านนี้ พอสนาม DE มันทิศด้านเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันต้องลบ i ถ้าเราคิดทั้งขนาดนี้แต่ดังนั้นเขียนให้ชัดเจนว่า เขียนนะครับตอบแล้วอันนี้คือขนาด ตอบ ลบ d นี่คือคำตอบต้องใส่ลบด้วยนะฮะตามจริงมันวงเล็บลบ i แต่เดี๋ยวลบกระซวกมาด้านนอกได้ก็ตอบถูกปะ จบ